พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันพฤหัสบดี ที่ 18 สิงหาคม 2559 ในวันนี้ ผมพูดในหัวข้อว่าเมื่อเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นเผด็จการดีกว่าประชาธิปไตย กาลเวลา จะเป็นเครื่องพิสูจน์ และผมเชื่อว่าอีกไม่นาน เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ในโลกนี้ไม่ว่าซ้ายจัดหรือขวาจัด การโฆษณาชวนเชื่อนั้นเป็นหลัก และคณะผู้ยึดอำนาจนี้ ที่ใช้การปฏิบัติการที่เรียกว่าการปฏิบัติการ I.O. และปฏิบัติการ กันมาตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมา ในเหตุการณ์เมษาพฤษภา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อดำเนินการจัดการ ที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติการ I.O. หรือการปฏิบัติการข่าวสารนั้น จะทำให้เรื่องดำเป็นขาวขาวเป็นดำ เพียงแต่ว่าเขามีความเข้าใจผิด การโฆษณาชวนเชื่อที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง การประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุด คือการปฏิบัติและประชาสัมพันธ์ กันตามหลัง แต่ถ้าประชาสัมพันธ์นำหน้าแล้วร้ายซึ่งการปฏิบัติ ตอนแรกดูดีกันหมด แต่ระยะเวลามันจะอธิบายว่า ความสามารถศักยภาพของแต่ละคนนั้นเป็นเช่นไร หลายคน ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรี เก่งทุกเรื่อง หลายคนเช่นเดียวกันเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น เหมือนกับว่าในระหว่างมารับตำแหน่งนายกนั้น ได้ทำสมองหล่นเอาไว้ที่ไหน เมื่อเป็นนายกกลายเป็นนายกที่ไร้สมองไร้ศักยภาพ ซึ่งจะแตกต่างไปก่อนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่หลักใหญ่ใจความที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการที่ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณ์ญาณาสิทธิราช มาเป็นประชาธิปไตย 84 ปีมาแล้วนั้น เรามักจะใช้คำว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ความจริงนั้น นอกจากเปลี่ยนแปลงเป็นประชาธิปไตย เพียงแค่เศษเสี้ยวแล้วนั้น ยังเปลี่ยนแปลงเป็นเผด็จการเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นในบางเวลานั้น การที่มีการพูดซ้ำโกหกซ้ำ และทำขาวให้เป็นดำนั้น ก็ย่อมที่จะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้ ผมเองตอนนั้น นะครับก็อาจจะมีความรู้สึก เมื่อเห็นผลการตัดสินใจของพี่น้อง ซึ่งผมก็รู้ว่าในหัวใจของพี่น้องนั้นเป็นเช่นไร จากกรณีการทำประชามติ แต่ว่าเมื่อเราตั้งหลักกันได้ จะมองเห็นถึงประโยชน์มากมาย ประโยชน์ที่ว่าก็คืออะไรครับ การที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นเผด็จการดีกว่าประชาธิปไตยนั้น ลองดูนะครับรัฐบาลเผด็จการทุกชุด เข้ามาเพราะอ้างว่าปราบปรามคอร์รัปชัน และรัฐบาลเผด็จการทุกชุด ก็ไปเพราะการคอร์รัปชัน และเผด็จการ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การสืบทอดอำนาจหรือการอยากอยู่นานนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีแทบทุกคน พลเอกเปรมติลสุรานนท์ครบ8 ปีเปล่งวาจาว่าผมพอแล้ว แต่ผมเองก็เห็นว่าการที่พลเอกประยุทธ์ว่าถ้าหาคนดีไม่ได้แล้วค่อยมาคุยกัน พุทธอิสระก็บอกว่าแมวสีไหนก็ขอให้จับหนูได้ ไปเอาคำของเติ้งเสี่ยวผิงมา แต่ปัญหาว่าคนที่พูดเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นพระเนี่ย แมวจับหนูคือสนับสนุนให้แมวไปฆ่าหนูนะ เพราะว่าการจับหนูนั้นไม่ใช่จับเป็น แมวเนี่ยจับหนูคือจับตายทั้งสิ้น การจะหยิบคำว่าแมวสีไหนก็ได้ขอให้จับหนูได้ เติ้งเสี่ยวผิงก็พูดในบริบทเรื่องการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศจีน ไม่ใช่บริบทนี่นะครับที่ใครห่มจีวร แล้วจะยกคำของเติ้งเสี่ยวผิงมาพูดซึ่งบริบทของประเทศไทยนั้นมีความแตกต่างกัน ดังนั้นครับ ผมเองไม่ได้หวั่นวิตกกับการสืบทอดอำนาจดังที่พูดเมื่อวานนี้ ปี 2535 ที่เราเรียกว่าเลือกตั้ง 35/1 นั้นรสช.ก็ตั้งพรรคการเมือง บรรยากาศในวันนั้นเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับการ set zero แหละแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ set zero กันอย่างเป็นระบบ พูดง่ายๆว่าไม่กวาดเรียบ แต่ก็มีการดึงตัวนักการเมือง เข้าไปอยู่ในพรรคสามัคคีธรรม เผด็จการมักจะตั้งชื่อพรรคการเมืองเพราะทั้งนั้นมนังคมศิลาสหประชาไทย และรวมกระทั่งสามัคคีธรรมเนี่ย ก็ไปเอานักการเมืองเก่าอย่างณรงค์วงศ์วรรณ เอาอุปโลกเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคและขณะเดียวกันนั้น ก็ต้มคุณณรงค์อีกทีหนึ่ง ก็พยายามใช้กลไกทุกอย่าง สมัยก่อนพรรคการเมืองนั้นไม่มีใครได้เสียงกันถึงครึ่ง แต่เอากันเป็นว่าใครได้เสียงลำดับที่หนึ่งคนนั้นก็ เป็นประเพณีปฏิบัติก็ไปจัดตั้งรัฐบาล นอกจากนี้นะครับที่จะมีการหักหลังเอาพรรคที่2 3เข้ามาเป็นรัฐบาลเกิดขึ้นภายหลัง แน่นอนที่สุดถ้าไม่มีการวางแผนอะไรกัน ไว้2ชั้น3ชั้น นายณรงค์วงศ์วรรณต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะได้ลำดับที่1ความหวังใหม่ได้ที่2พรรคประชาธิปัตย์ได้ที่3แต่มันเกมมันถูกวางเอาไว้ ว่าคุณณรงค์วงศ์วรรณนั้นคือหนึ่งในเกมนั้น ทันทีที่ได้รู้ผลการเลือกตั้ง ก็มีการซักซ้อมให้นักข่าวสิงคโปร์ ตั้งคำถามต่อนายณรงค์วงศ์วรรณว่า คุณถูกขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ คดียาเสพติดห้ามเข้าสหรัฐอเมริกาใช่หรือไม่ กระแสแบล็คลิสต์ห้ามเข้าสหรัฐเพราะพัวพันยาเสพติดนั้นดังกระพือโหม และคนที่กระพือโหมไม่ใช่ใครครับก็คือคสช.จึงเป็นที่มาว่า พลเอกสุจินดาซึ่ง ในขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์เขียนรัฐธรรมนูญและก็มีมาตราเรื่องนายกคนนอก พลเอกสุจินดาพศนั้นก็เห็นกระแสของประชาชน ไม่เอานายกคนนอกก็ชวนบรรดาพรรคพวกนายทหารทุกเหล่าทัพและตำรวจ ที่อยู่ในรุ่นเดียวกันภายใต้รหัส 0143 ออกโทรทัศน์บอกกับพี่น้องประชาชนว่า ข้าพเจ้าและพวกจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับซึ่งประชาชน ไม่เห็นด้วยกับที่มาของนายกคนนอก ผมเองปริญญาและบรรดาเพื่อนพ้องจากรามคำแหงเนี่ยนะครับไปชุมนุม ที่ลานโพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักการเมืองเวลานั้นบอกว่าให้ไปแก้ไขกันที่สภา เราก็บอกว่านี่คือหายนะภัย แต่เอาละ การเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์กัน ท้ายที่สุดเมื่อพลเอกสุจินดาเสียสัตย์เพื่อชาติเนี่ยนะครับท่านร่ำไห้ ทั้งที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า บุคลิกภาพนี่นะครับเหนือกว่า นายพลเอกจำนวนมากเพราะเป็นคนร่าเริงอัธยาศัยไมตรีดีเป็นคนอารมณ์ขัน แต่ทันทีนะครับที่ผิดสัจจวาจาเสียสัตย์เพื่อชาตินั้น พลเอกสุจินดากลายเป็นประสาทไอ้ประโทษกลายเป็นปีศาจ และก็นี่นะครับหน้าตา แววตา ท่าทางความรู้สึกของประชาชนแม้กระทั่งความรู้สึกของพลเอกสุจินดาอารมณ์ขันหายไปหมด พลเอกสุจินดาอยู่ได้เพียงแค่47วันเท่านั้น มาวันนี้ครับ ถ้าลำพังน้ำหน้าอย่างไพบูลย์นิติตะวัน หรือว่าอย่างนายมโนนั้น ลงรับสมัครรับเลือกตั้งได้ไม่กี่เสียงหรอก ยกเว้นว่า จะมีการดำเนินการคิดสวนทาง เพราะว่าได้ใจจากการทำประชามติ แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับอาจจะอุปโลกใครก็ตามเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นหัว นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ และขณะเดียวกันเมืองเมื่อมีพรบพรรคการเมืองก็ set zero แปลว่า แยกย้ายนะครับกันไปไม่มีเรื่องเงื่อนไขเวลาที่จะมีการกำหนดในวันรับสมัครรับเลือกตั้ง แปลว่าทุกพรรคจะต้องจดทะเบียนพรรคขึ้นมาใหม่ เพื่อให้นักการเมืองแตกกระสานซ่านเซ็น และขณะเดียวกันนี่นะครับก็มีพรรคทหาร ก็คอยเจรจากันดึงตัวซึ่งความจริงแล้ว ดำเนินการเรื่องนี้กันมานานครับ ไปรวบรวมกลุ่ม10คน10คน10คน และก็ทำกันอยู่นะครับไม่ใช่หมายความว่าช้อยนี้เส้นนี้เขาจะไม่ทำ เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ คนที่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ถ้าเปิดตัวว่าพลเอกประยุทธ์ และโดยเสนอเนี่ยนะครับอยู่ในบัญชี3ชื่อของพรรคการเมืองนั้น และแน่นอนที่สุดในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งมันต้องมีการกระแทกกระทันกัน ซึ่งพลเอกประยุทธ์จะยับเยินกันก่อน ในสนามเวทีของการเลือกตั้งนี่คือกรณีว่าพรรคการเมืองไปเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ไว้ในบัญชีของพรรคการเมือง เช่นพลเอก นะครับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร ถูกนายไพบูลย์นิติตะวัน เอาชื่อเนี่ยนะครับเอาไว้ ว่าถ้าได้รับเลือกเนี่ยจะเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แน่นอนที่สุดในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับคนที่ยับเยินที่สุดก็คือพลเอกประยุทธ์ ซึ่งเส้นทางนี้พลเอกประยุทธ์ปฏิเสธชัดเจนไปแล้ว คือไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง แต่นี่นะครับก็กักกันเอาไว้นะครับความอยากไม่เคยปราณีใคร ว่าถ้าหาคนดีไม่ได้ ก็ให้มาคุยกันอีกครั้ง และผมเชื่อว่าหาคนดีไม่ได้แน่นอน คนดีจะหาได้ที่ไหนล่ะครับ เพราะว่าคนดีนั้นจะต้องมีปืนด้วย เพราะฉะนั้นคนดีที่มีปืนคุณสมบัติครบเนี่ย ก็หาใครไม่ได้จริงๆก็ต้องพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ เพียงแต่ว่านี่นะครับ ถ้าไม่ต้องการที่จะเป็นนายกบัญชีคนนอกมันก็เสี่ยง ในสนามการเลือกตั้ง ทีนี้พอเป็นนายกคนนอกเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ยึดอำนาจมา 22 พฤษภาคม 57 ไปไหนเหมือนมีไม้เท้าวิเศษ ไม้เท้าวิเศษที่ว่าคือมาตรา 44 ซึ่งเนี่ยนะครับกฎหมายใดขัดกับมาตรา 44 ไม่ได้ ไปที่ไหนก็ชี้ปุ๊บชี้ปุ๊บชี้ปุ๊บย้ายใครดำเนินการอะไรได้หมด ไม่มีอะไรที่มาตรา 44 ทำไม่ได้ แต่ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายกคนนอกโดยได้เสียงของสวเนี่ย ไม่เข้าสู่ระบบการเลือกตั้ง นายกภายหลังรัฐธรรมนูญใช้ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับจากไม้เท้าวิเศษเนี่ยถือไม้เท้าวิเศษทำอะไรได้ไม่มีไม้เท้าวิเศษอยู่ในมือแล้วนะ พูดง่ายๆว่าภูมิต้านทานภูมิป้องกันที่ตัวเอง มีในขณะที่เป็นนายกที่มาจากการรัฐประหารนั้น ซึ่งรัฐธรรมนูญก็เขียน ปกป้องคุ้มครองกันไว้แล้วว่า ตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันอนาคตเอาผิดไม่ได้ แต่นั่นก็คือในนามคณะรัฐประหาร ไม่ใช่ในนามนายกรัฐมนตรี ที่มาจาก สภาภายหลังจากการเลือกตั้งบวกกับวุฒิสภาแต่งตั้ง ภูมิต้านทานนั้นหายไป อิทธิฤทธิ์ที่เคยแสดงได้ ในขณะที่เป็นนายกที่มาจากการรัฐประหารอิทธิฤทธิ์หายหมดเลย ดังนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับพี่น้องลองนึกภาพดูดิครับ ว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาไม่มีใครกล้าวิพากษ์วิจารณ์ ต่อหน้าเลย แต่ทันทีที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกคนนอกนั้น ท่านประธานที่เคารพ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีพฤติการ1 2 3 4ที่มิอาจที่จะไว้วางใจได้มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ครับ ลากไส้กันในสภา ซึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องรู้ว่า เวลาการอภิปรายในสภานั้นเนี่ย เขาไม่ได้อภิปรายในขณะดำรงตำแหน่งในขณะนั้นๆนะ เพราะฉะนั้นจะมีพฤติการพฤติกรรมต่อเนื่อง นายบรรหารศิลปะอาชาผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ยังถูกอภิปรายเนี่ยนะครับเรื่องใบเกิดปลอมสูติบัตรปลอม นี่นะครับถอยไปตั้งแต่เกิดวันแรก ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจกันแล้ว แต่ละคนถูกการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันอย่างหนัก พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็จะต้องถูกถอยไปเช่น GT 200ว่ายังไง เรือเหาะว่ายังไง รถหุ้มเกราะยูเครนว่ายังไง อุทยานราชภัฏ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ไม้ทองคำนี่ก็จะถูกย้อนตอนการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะว่าเวลาอภิปรายในสภาเช่น เข้าในหมวดเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ว่าคนจะเข้ามาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นบุคคลที่มีพฤติการและพฤติกรรม ขาดจริยธรรม ก็จะถูกร้อยเรียงกันมา ตั้งแต่ฉีกรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ใช้คำสั่งโดยไม่ชอบหลากหลายเรื่องราวมา พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ จุดเดือดท่านต่ำอยู่แล้ว ความจริงผมก็จุดเดือดขั้นต่ำเหมือนกัน แต่ว่าผมเนี่ยอยู่ในสภากันมาพอระยะพอสมควร ยืนอภิปรายเนี่ยนะครับมีคนประท้วงที10คนบางครั้งอาจจะถึง20กันเสียด้วยซ้ำบางครั้งอภิปราย10นาทีประท้วงไปชั่วโมงกว่าก็มีแต่ผมมีสมาธิ เพราะว่าทำใจกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับอยู่วัดมาเรื่องสมาธิเป็นเรื่องสำคัญจะถูกขัดขวางยังไงเนื้อหาผมไม่เสีย แต่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เป็นเช่นนั้นนะ พลเอกประยุทธ์มาจากหัวหน้าคณะรัฐประหาร อยู่ในอำนาจกว่าจะถึงวันเลือกตั้ง ร่วม4ปีไม่มีใครกล้าว่าพลเอกประยุทธ์เลย แต่ทันทีที่พลเอกประยุทธ์ก็ยังเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแต่ว่าไม่ได้ควบตำแหน่งหัวหน้าคสช.เนี่ย ถูกอภิปรายตั้งแต่วันแรก หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องแถลงนโยบายต่อสภา วันแถลงนโยบายนี่นะครับก็ไม่รู้จะไปไหนแล้ว ครับอินเทอร์เน็ตหลุดก็เลยต้องทำเป็น2ตอน บรรยากาศการสร้างความชิงชังตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราใช้เวลา2 ปีให้คนเข้าใจแต่เมื่อคนยังเข้าใจยังไม่ครบเนี่ย ก็ใช้เวลาต่อไปอย่างน้อยปีครึ่ง นี่คนไทยก็จะได้พิสูจน์ฝีไม้ลายมือ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนนอกต่อไปในฐานะนายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารกันต่อ แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเห็นอยากจะดูกันเนี่ยนะครับ นี่เป็นทางวิทยาศาสตร์โดยที่ผู้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย เพียงแต่บอกกับพี่น้องประชาชนว่าเรามุ่งมั่นเดินหน้า นะครับ เพื่อเข้าสู่ประชาธิปไตย ด้วยทำเสื้อที่เป็นคำฝันว่าสู้เพื่อประชาธิปไตย จนกว่าประชาชนประกาศชัย เป็นอุดมคติเป็นอุดมการณ์เป็นแนวทาง เป็นจิตวิญญาณในสิ่งที่เราเดินไป ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นนามธรรมแต่ความจริงมันคืออนาคต นี่ก็คือเรื่องราวว่า เป็นการชี้ให้เห็นว่าเส้นทางแบบพลเอกสุจินดา ก็มีเส้นทางหนึ่ง เส้นทางแบบจอมพลถนอมก็อีกเส้นทางหนึ่ง แต่จุดจบไม่มีใครจบสวยทักคน ทั้งสองคนนั้นเนี่ยนะครับ มีจุดจบคือการเป็นเผด็จการทรราช หลังจากพ้นตำแหน่ง ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ จอมพลถนอมต้องระเหเร่ร่อนไปต่างประเทศยาวนาน พลเอกสุจินดานี่นะครับท่านก็อยู่เฉพาะแวดวงสังคมของท่าน นี่ครับ กับสิ่งที่ได้รับมากกว่าคำถามพ่วง คือได้คำว่าเผด็จการทรราชติดตัวกันไปจนวันตาย ซึ่งผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับหลายคน ที่ผ่านเรื่องราวเหล่านี้มา ถ้าเขาเลือกได้เขาจะไม่เลือก ปัญหาว่าเรื่องราวของเขาเหล่านั้นได้ผ่านมาแล้ว แต่เรื่องราวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กาลเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ และผมเชื่ออีกไม่นาน คนไทยก็จะได้รู้แจ้งเห็นจริงกัน ประเด็นสุดท้ายครับ การจับแพะการจับเหวี่ยงแห และก็การจับอย่างไร้ปราณี ด้วยความอำมหิตเพียงแค่ต้องการปฏิบัติการทางการข่าว ไม่ว่ากรณีผิดพรบประชามติ ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับผิดถูกเนี่ยตอนท่านลองนึกดูตอนพรบฉบับนี้ออกมานั่น ก็บอกว่าศาลเป็นคนชี้ แต่ว่าเมื่อเอาความในคดีพรบประชามติอย่างเดียวเนี่ยมันต้องดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมปกติ ก็จึงจะต้องเพิ่มข้อหาให้เข้าศาลทหาร ก็คือการยุยงปลุกปั่น ยัดข้อหาซ่องโจร ยัดข้อหาอ้างยี่เพิ่มเข้าไป นอกจากพรบประชามติแล้ว และขณะเดียวกันนั้นที่ผมบอกว่ากรณีเชียงใหม่นั้น กล้าไปสาบานกับ เจดีย์วัดดอยสุเทพไหม ว่าไม่แค้นขวังหุ่นเมื่อนับ10 ปีก่อน เรื่องราวเป็นส่วนตัว ที่คนในตระกูลนี้ ซึ่งได้ล่วงลับไปแล้วเคยมีปัญหาระหว่างกัน และเมื่อผู้การผู้บัญชาการแม่ทัพภาคเป็นรุ่นเดียวกันนั้น มันเลยกลายเป็นทุกขลาภของคนที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การแก้ไขปัญหาด้วยความคับแค้นนั้น มันไม่สามารถสร้างอะไรให้ดีขึ้น แต่จะไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร นะครับแต่เพียงแต่ว่า ถ้าแก้แค้นกันไปกันมานั้น ผมเชื่อว่า เราจะใช้ชีวิตกันอย่างไม่มีความสุขในอนาคต ผมเพียงแค่เตือนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กมาก เพียงแต่ว่าได้ทำมาเป็นเรื่องใหญ่ และจนกระทั่งฉายภาพ เหมือนต้องการเนี่ยนะครับ ให้เกิดการเข็ดหลาบ ผมไม่รู้ว่าใครจะเข็ดหลาบกันบ้างในอดีตฆ่ากันยังไม่เข็ดเลย เพราะประชาชนต่างเห็นว่าเมื่อถึงเวลาเขาจำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้แม้กระทั่งแลกด้วยชีวิตก็ตาม กรณีไผ่ดาวดิน ก็เฉกเช่นเดียวกัน การประกาศอดอาหาร แม้เนี่ยนะครับ บางคนพยายามอธิบายไม่อดจริง นะครับกินนมบ้างอะไรบ้าง แต่นี่นะครับร่างกายสมมุติว่าท่าน กินแต่นมไม่กินข้าว ท่านจะอยู่ได้ไหม สภาพร่างกายนี่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งโดยทางปฏิบัติแล้วนั้น คนเราเนี่ยนะครับมันไม่สามารถจะอยู่ได้เพียงแค่น้ำและเพียงแค่นมเท่านั้น ร่างกายก็ต้องระหวยโรยแรง ไปตามสภาพ แต่ว่าต้องการอธิบายเพื่อที่จะสร้างความ เข้าใจผิดให้เกิดขึ้นกับไผ่ดาวดินว่าเขาไม่ได้อดอาหาร แต่ผมบอกว่าท่านลองเนี่ยนะครับใช้เวลา10 กว่าวันไม่กินข้าว นะครับกินเฉพาะน้ำหรือนมบ้าง เล็กน้อยเนี่ยท่านจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร หลักใหญ่ใจความนั้นมันไม่ได้อยู่เรื่องนี้ครับ มันอยู่ตรงที่ว่าพรบประชามติ ซึ่งผลประชามติมันจบไปแล้ว แล้วจะเอาอะไรกันอีก ท่านต้องการจะชนะเด็ก ท่านมีความภาคภูมิใจ มากใช่ไหม กับการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็พิสูจน์แล้วว่า เขามีความเชื่อว่าเขาไม่ผิด มันไม่ใช่เรื่องความกลัวหรือไม่กลัวหรือการท้าทายอำนาจของท่าน แต่เขาต้องการจะท้าทายกับความอยุติธรรม ซึ่งความอยุติธรรมซึ่งเขามองเห็นว่ามันเป็นยุติธรรมอำมหิตที่กระทำต่อเขา และรวมกระทั่งบุคคลอื่นนั้น เป็นสิ่งที่เขาไม่ควรที่จะได้รับเขาจึงไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความจริง ท่านเองก็ไม่เคย ทานโทษท่านเองก็เคยไม่รับ รัฐธรรมนูญไม่เคยรับรัฐบาลท่านก็เลยฉีกรัฐธรรมนูญท่านจึงก็ยึดอำนาจท่านลองนึกดูตัวท่านเนี่ย ไผ่ดาวดินนั่นเนี่ยนะครับ ไม่ได้ทำรุนแรงอะไรไปถึงขนาดที่ท่านทำเลย เพียงแต่ว่าหลักใหญ่สำคัญที่สุดนั้นคือสังคมจะต้องอยู่ได้ด้วยหลักนิติรัฐและนิติธรรม กรณีนี้เขาเองเขาเห็นว่าเมื่อเขาไม่ได้กระทำความผิด ซึ่งเขาก็ต้องเชื่ออย่างนั้นเพราะ สิ่งที่เขาทำนั้นน้อยกว่าที่กรทสนชสปทกกตทำ ซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับถ้าใครเชียร์คสช.ก็ไม่มีความผิด นะครับนี่ก็จะเป็นบทเรียนและถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้ จะกลายเป็นชนวนใหญ่ในอนาคต ต่อมาก็คือผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ที่ถูกเอาตัวเข้าไว้ในค่ายทหาร โดยที่ยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาแต่สร้างจินตนาการให้เกิดขึ้นกรณีระเบิด7จังหวัดที่ภาคใต้ ซึ่งกรณีเนี่ยนะครับ ไอ้หนุ่มสันกำแพงเชียงใหม่ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะได้ไปถอนหมายจับจากศาลอาญาแต่จะไปขอหมายจับจากศาลทหารไปเพิ่มข้อกล่าวหา ผมเองก็เห็นว่า กรณีระเบิดของท้าวศาลมหาพรหมนั้น ก็ประจานตนมามากแล้ว พอกันทุกทีนะครับในการรักษาหน้ารักษาตาของตัวเอง แต่ไม่รักษาหน้ารักษาตาของประเทศชาติผมฟังเนี่ยนะครับ นายทหารที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็เห็นว่ามันชัดอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยนะครับ โดยหลักแห่งความเป็นจริงและอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงนั้น เพียงแค่ไม่ต้องการจะ รับสภาพว่าจับคนผิดมา มันมีความจำเป็นอะไรจะต้องรักษาหน้ารักษาตาตัวเองแทนที่ว่าจะรักษาความยุติธรรมกันเอาไว้ และรวมกระทั่งบุคคลอื่นเนี่ยนะครับคือถ้าเขาไม่มีส่วนในการเกี่ยวข้องใดๆ ก็ไม่ควรที่จะจับแพะเหวี่ยงแหสร้างประเด็นขึ้นมาใหม่มันเป็นบาปมันเป็นกรรม กรณีอุยกูนั้นก็เจ็บช้ำน้ำใจกันมากมาย ท่านก็รู้นี่ครับว่า ระหว่างทางนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ชะตากรรมแต่ละคนถ้ามาเล่ากันให้ฟังเนี่ย ซึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในหมู่เขาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมา ผมไม่ต้องการให้บรรยากาศบ้านเมืองอยู่ในสภาพการเนี่ยนะครับของการแก้ไขปัญหากันแบบขอไปที เสียงระเบิดตูมเนี่ยนะครับไม่ได้ตามจับ ผู้ต้องหาแต่ใช้การปฏิบัติทางการเมืองเป็นการตอบโต้เป็นการใส่ร้าย ซึ่งมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า มันแก้ไขปัญหาทางความรู้สึกของคน นะครับที่ไม่มีความรู้สึก เพราะคนที่มีความรู้สึกก็รู้ว่านี่มันเป็นเรื่องที่บาปกับการจับกุมผู้บริสุทธิ์และมันก็จะเวรกรรม คิดถึงบาปกรรมเลยนะครับที่จะตกกับคนรุ่นถัดไป คือทำอะไรก็ได้ในความเห็นผมเนี่ยนะครับแต่ว่ามันต้องยึดหลักความดีงามกันเสียบ้าง มิฉะนั้นสังคมและประเทศมันเดินต่อไปไม่ได้ ผมไม่ต้องการเนี่ยนะครับไอ้ การแก้ไขปัญหาแบบวันๆยัดเยียดตั้งข้อกล่าวหาแบบเหตุการณ์ 6 ตุลาคมปี 19 ท้ายที่สุดนักศึกษาก็เข้าป่าจับอาวุธเนี่ยนะครับร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์กว่าจะออกจากป่านะครับด้วยคำสั่ง 66/23 ท่านลองดูว่าระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นในชาติบ้านเมืองมากมาย ดังนั้นเนี่ยนะครับผมพูดเพื่อต้องการให้คิด และขณะเดียวกันนั้น อำนาจยิ่งใช้มากไปเท่าไหร่และใช้อย่างอาธรรมนั้นมันจะอยู่ได้ไม่นาน วันนี้ก็สรุปตรงที่ว่า เมื่อเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นเผด็จการดีกว่าประชาธิปไตย เวลาจะเป็นการพิสูจน์และผมเชื่อว่าอีกไม่นาน และผมเชื่อว่าอีกไม่นานจริงๆก็โปรดติดตามรอเลยครับเพราะว่าประเทศนี้ มีอะไรที่เราไม่คาดคิด ก็เกิดให้เห็นอยู่สม่ำเสมอดังนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับตั้งหลักตั้งสติและอยู่ด้วยความหวัง ว่าเราจะได้ประสบพบ นะครับบรรยากาศของบ้านเมืองที่มีความงดงามและเป็นประชาธิปไตยพบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ